นี่บรรยากาศ การกาเกียมเนาะ มีห้านขายข้าวนมพี่น้องเลย ข้าวหลามมันเผาเต็มเลยโอ้คักคักคักสุดยอดพี่น้อง สามบังเท่าไรแม่ สามบังสิบบ่ อันนี้แม่นเดินพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคน ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านม่วงสุมเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศ การกะเกียมงานบุญนมัสการ พระธาตุศรีโคตรบองประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าปีสองพันยี่สิบสองเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอก
สำหรับงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบอง หรือหลายคนเอิ้นว่าบุญธาตุเมืองเก่าเนาะ ปีนี้ เพิ่นจะเปิดอย่างเป็นทางการแม่นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปหาวันที่ สิบหก ภายในงานก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเนาะ เป็นต้นว่ามีการแข่งขันกีฬา มีการแข่งขันศิลปะวรรณคดีเนาะ มีการแข่งขันตีกลองเนาะ และมื้อ วันที่ สิบห้าเนาะ เป็นมื้อ สิบสี่ ค่ำตอนบ่ายก็จะมีการแห่ปราสาทผึ้งเนาะ ตอนเช้าวันที่ สิบหก ก็จะมีการใส่บาตรหยาดน้ำ ฮอดตอนกลางคืนมาเนาะ ก็จะมีการ
ปีนี้เพิ่นก็จัดปกติเนาะแต่ว่า
เวียนเทียนเนาะไหว้พระฮับศีล
ผู้ใดที่มาเลาะมาเที่ยวก็ให้ระมัดระวังเนาะในการป้องกันการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่เนาะบ่ให้ประมาท เอ๊ะบรรยากาศ ห้างร้านก็ยังบ่ทันหลายเนาะเจ้าหาก็มาตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์ไว้ท่า อยู่บริเวณนี้จะมีร้านขายเฟอเนาะ ขายเฟอขายเสื้อผ้ามีเครื่องเล่นเล็กน้อยเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศด้านนอกก่อนเนาะ แล้ว ท้ายคลิปบ่าวสอนจะพาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในเดินพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ มีร้านขายข้าวนมขายข้าวจี้เนาะเนี่ย ด้านนี้ก็ยังบ่มีอย่างหลายเนาะมีร้านสัตว์มักโป้งมักโป้มเป้าเนาะ มีร้านขายข้าวนมพี่น้องเลย ขายขั้วมีขายลูกชิ้นฮอทดอกต่างๆเนาะ ร้านขายนมส้ม บรรยากาศมื้อนี้มาเลาะผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐที่บ่าวสอนมาเลาะในงาน อยู่ข้างในมันเดินพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ อยู่ฟากทางเบื้องขวามือจะเป็นร้านขายเครื่องเนาะร้านขายเสื้อผ้า ขายเครื่องเล่นเล็กน้อยขายน้ำเนาะ บรรยากาศคนยังบ่ทันหลายพี่น้องเอ้ย กำลังกะเกียมเนาะมาตั้งร้าน ข้างในเดินพระธาตุศรีโคตรบอง พ่อค้าแม่ค้าเนาะกำลัง มากางโต๊ะกางเต็นท์นะพี่น้อง โซนด้านด้านด้านนี้เนาะเป็นทางด้านทางเข้าเนาะเพิ่นก็จะขาย เอ่อพวกข้าวหลามปิ้งไก่ขายมันเผาเนาะ ขายปิ้งปลาไข่ลูกต่างๆนั่น ปิ้งปลา ปิ้งปลาดุกไข่ลูก ขายตำ อันนี้เป็นทางเข้าเนาะ ขายของกินอันนี้เป็นร้านอาหาร ปิ้งไก่ยังบ่หลายเนาะพอเนาะ โอ้ พูดกันยังพอที่ขายเถอะ <laughs> อ่ามีมันเผาแล้ว เริ่มมีมันเผาแล้วนี่ มันเผาพี่น้อง ขายมัดห้าพันสิบพันเนาะ วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องวันที่สิบเอ็ดเดือนกุมภา เนาะสำหรับงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองเพิ่นจัดขึ้นพร้อมกันกับ งานบุญธาตุพนมอยู่ทางอำเภอธาตุพนมประเทศไทยล่ะ งาน บุญนมัสการพระธาตุโพนวัดและวัดภูจำปาสัก แล้วก็มีอัน พระธาตุตุมพะวังพระธาตุพนมน้อยอยู่ทางบ้านดงท่าดงเทิงอยู่ทางพุ่นละเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตจัดพร้อมกันเนาะพี่น้อง รวมแล้วมีห้าธาตุห้าองค์พระธาตุ ที่จัดพร้อมกัน เดี๋ยวประสอนสิพาพี่น้องไปเบิ่งรูปปั้นของพญาศรีโคตรบอง ทางด้านหน้าเนาะ ทางด้านหน้านี่ก็ซีเมนรถซิ่งเนาะรถซิ่ง ให้แก่วัยรุ่นเด็กน้อยพากันมาขี่เล่นแล้วก็มี มีมีเฮือนผีสิงพี่น้องเลย มีเฮือนผีสิงเนาะผู้ใดบ่ย้านผีเข้าไปเบิ่งได้เนาะ มีเฮือนผีสิงพร้อมฮะ อันนี้เป็นรถซิ่งเนาะ แต่ก่อนอยู่บริเวณนี้จะ แม่นเดินของวงดนตรีเนาะวงดนตรี อยู่ในเมืองท่าแขกแล้วเขาจะมา เปิดแสดง แต่ปีนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่น สิมาลงบ่เนาะ อันนี้เป็นรูปปั้น องค์พญาศรีโคตรบองพี่น้อง เป็นอนุสาวรีย์เนาะ เป็นรูปปั้นของเพิ่น แต่ละวันศีลวันพระเนาะหรือวันสำคัญต่างๆจะมีชาวเมืองท่าแขกเนาะพากันเอาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ มาบูชมบูชาบ่ได้ขาดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะการกะเกียม งานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือว่าคศสองพันยี่สิบสองเนาะ ไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะโซนทางด้านหน้า มีอีกประตูทางเข้าอีกประตูหนึ่งเนาะไปเบิ่งว่าสิมีหยังขายแน่เนาะ เดือนนี้ก็ยังบ่ทันมีคนมาตั้งเต็นท์เทื่อเนาะปกติ อ่าอยู่เดือนนี้จะมีร้านขายเครื่องเต็มเลย ตอนนี้ยังพ่อค้าแม่ค้ายังบ่ทันได้มาเทื่อเนาะ นี่อันนี้เป็นทาง ทางด้านหน้าทางเข้าเนาะ เขาเจ้าจะขายข้าวหลามปิ้งไก่มันเผาเนาะเต็มเลยพี่น้องเลย สุดยอด ข้าวหลามมันเผา มักทั่วดิน โอ้สุดยอดแล้วเนี่ย <laughs> บ่ได้ปอกเนาะ มันเผา ปิ้งไก่ ข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องเลยโอ้สุดยอดเลย ข้าวหลามปิ้งไก่ ปิ้งอะไรไหม ปิ้งสิบห้า ไก่ไก่ไก่ลาดบ่ ไก่ลาดอีหลีบ่ <laughs> ปิ้งสิบห้า เดี๋ยวยางไปรอก่อนเดี๋ยวจะมาแวะ ข้าวหลามเลยบางห้าพันสิบพันบ่ อ๋อตัวนี้บางห้าพัน อ๋อ เดี๋ยวเลาะมันก่อน มันเผา มันเผามางานทาสต้องกินมันเผาข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องเลยสุดยอดแล้วเนี่ย มันเผามาเท่าไหร่ ห้าพันสิบพันบ่ห้าพันสิบพันเนาะ อ๋อ คักคักคัก ข้าวหลามเลย <laughs> ยางเลาะกัน ข้าวหลามไข่นึ่งเนาะ สุดยอดเลย แม่ค้ายังบ่ทันมาขายหลายพี่น้องเลย ปกติแถวนี้เขาฮอดมื้องานน่ะคนจะเต็มเลยนะ มันเผา อ๋อปลาหมึก ปิ้งอะไรไอ้ปิ้งใหญ่ฮะ สามสิบ โอ้สามสิบห้า ส่งมันจะแซ่บขนาด <laughs> ปลาหมึก เจียว มันเผา อันนี้เป็นทางเข้าเนาะทางเข้า พ่อค้าแม่ค้ายังบ่ทันมาขายเครื่องหลายเขาเจ้ามีแต่เอาโต๊ะเอาตั้งมาปะไว้มาจองบอนไว้เนาะ ร้านขายมะขามมะเกี้ยงมะแอปเปิ้ลเนาะ ข้าวหลามปิ้งไก่ก็ยังบ่ทันหลายเทื่อ ข้าวหลามมันเผาเต็มเลยโอ้คักๆๆสุดยอดพี่น้อง มันเผา เอาในมัดหนึ่งไหมเอาห้าพันเด้อ
ห้าพันเนาะ
โอ้ยห้าพัน ฟานอยู่บ่
หวานกิโล
ห้าพันห้าพัน มางานทาสต้องมาซื้อมันเผา <laughs>
ข้าวขลาปิ้งไก่ในงานพระ
อ๋อแนวมันเนาะ
แม่เลย
โดยโดย
ไข่จ้าไปลูก ขลามนี่ผมซื้อซอยบ่
เอาฟังก่อน
สามมักซิบก็ได้ขลามเลย
สามบังสิบ ข้าวหลามเขา
แซ่บขลามเอา
เราก็สัวสิอุดหนุนห้านนั้นวะได้ติดนี้โดยบอกกับเพิ่นไว้ละ <laughs> เอาไว้มื้อหน้ามื้อหน้า
อืม จะมาแล้วซื้อให้
โดยโดย อุดหนุนหลายห้าน
อืม หนึ่งมาเท่าหนึ่งเนาะ
โดยโดย
ใจ
โดยโดย โอ้สอนมันเผามาทางใดมันเผาเนี่ย
สะบัดเลย
โอ้มาที่สวรรค์เนาะ
อืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทางหนองบกเนาะ
น้องล่มน้องบกเนี่ย
โอ้หนองลม
อืมว่าหนู
หนองบก โดยโดย อุดหนุนข้าวหลามเพิ่นทำเพิ่นก่อน สามบังเท่าไรแม่ สามบังสิบบ่ ตัวนี้ได้ ตัว
คิดสั้นเหรอ
มันขายเป็นบังละบังละห้าตัวนี้
นั่นแหละ
ยังไม่ไหม้สดบ่
ไม่แล้วเฮ็ดแล้วก็มา
ตัวนี้ก็สามบังสิบบ่
นั่นแหละ คิดสั้นเหรอ
อ๋อ ฮะ เอาสาเอาสิบพันสิบพันเลย ข้าวหลามอ๋อปานก่อนจกเงินก่อน <laughs> ไปซื้อข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องนะ มางานทานต้องได้ซื้อข้าวหลามปิ้งไก่ตลอด มันเป็น มันมันขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องนะ มีงานทาสต้องมีข้าวหลามปิ้งไก่มันเผา บรรยากาศยามแลงตะเวนกำลังที่ตกดินพี่น้อง อันนี้เป็นเดินพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ สวยสดงดงามขนาด พระธาตุศรีโคตรบองเป็นพระธาตุมิ่งขวัญเนาะของชาวแขวงคำม่วน ถือว่างานธาตุสีโคตรหรือว่างานธาตุเมืองเก่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุด อยู่ในแขวงคำม่วนเนาะ และพระธาตุศรีโคตรบองเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คน Khammouane หรือว่าพี่น้องในทั่วประเทศลาวเนาะให้ความเคารพและศรัทธาเชิญพี่น้องเข้าไปชมเบิ่งบรรยากาศข้างในว่าสิเป็นอะไรเนาะประตูใหญ่เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเทื่อเนาะถ้าฮอดมื้องานเพิ่นยังเปิด
สามเณรน้อยในวัดเฮา
แต่บรรยากาศ บรรยากาศภายในเดินพระธาตุศรีโคตรบองนะพี่น้อง
ทุกปีเฮาจะได้มาพบกันพบเกาะพบกันให้มาอวยพรนำตนญาติโยม
โอ้ ตะเวนกำลังสิตกดิน งามขนาดเลยเนาะ
บรรดา
สร้างไฟเพิ่นกำลังติดตั้ง
พี่น้องๆออกตนญาติโยมพ่อแม่ผู้บ่าวผู้สาวทั้งหลายปีกายปีก่อนที่ได้บรรจบพบพ้อมาพบพ้อกันในเดือนสามแฮมสามแฮมสิบค่ำเออไก่สิฮอด
ต่อไฟอยู่เนาะ บรรยากาศรอบๆเนาะ มื้อวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์วันที่สิบสี่เพิ่นจะเป็น
เดือนสามเพ็งเนาะเออบรรจบพบพ้อบุญนมัสการพระธาตุ
จะเป็นมื้อเปิดงานเนาะ มื้อวันที่สิบหก
ศรีโคตบองของพวกเฮา
ตอนเช้าเป็นมื้อใส่บาตรเนาะหยาดน้ำ
เออเป็นที่ระลึกก่อนกลับไปสักการะบูชา
บรรยากาศ ภาคอีหลีพี่น้องเลย
ให้เป็นมิ่งขวัญแก่ชาว
ตะเวนกำลังสิตกดินเนาะ
แขวง Khammouane แล้วก็ชาวต่างแขวงที่
พรนำบรรดาองค์ตนญาติโยมของพวกเฮา
มื้อนี้ก็
เนาะมาอุป
คนมาเลาะมาลิ้นยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โมทนาความธาตุความใสของพระธาตุของพวกเฮา
ก็ยังเป็นมือกาเกียมกายังเป็นมือกาเกียมอยู่แต่ฮอดมืองานคนจะหลายพอสมควรเนาะ
เพิ่นว่าพระอาทิตย์ล่วงล้ำลับล่วงลงไป
องค์พระธาตุศรีโคตรบองพี่น้องเอ้ย
แสงพระจันทร์ว่าแทนส่องเงางามย้อยคันแม่นเจ้าใส่บาตรที่หนึ่งให้เจ้าได้แม่
อันนี้ก็แม่น เจ้ามาขาย
งัวลายคันเจ้าได้ใส่บาตรที่สองให้ได้ควายเขาย่องคันแม่นเจ้าใส่บาตรที่สาม
มากเบ่งขายธูปเทียนขายดอกไม้เนาะ ให้พี่น้องเอาขึ้นไปบูชมบูชาองค์พระธาตุเนาะ เพื่อขอพร
ให้เจ้าได้ข้องเก้ากำ
ขอโชคขอลาภพี่น้องเลยเนี่ย
คันเจ้าได้ใส่บาตรที่สี่ให้ได้คำเก้าหมื่นคันแม่นเจ้าใส่บาตรที่ห้าให้อายุยืนยาวหมั่นพันปีพวัตสาคันแม่นเจ้าใส่บาตรที่เก้าขอให้ได้เจ้าเป็นเศรษฐี
บรรยากาศรอบๆเนาะหน้าวัดพระธาตุศรีโคตรบองพี่น้องเลยเนี่ย
ผู้เดิมแม่เด้ อ เอาอาตมาภาพก็ได้สิได้อ่านรายชื่อผู้ที่มาอุปโมทนากับความใส่เขา
ไปเบิ่งแคมป์ของ
กันหนึ่งแสนสี่เนาะ
แคมป์ของสองฝากฝั่ง Thakhek นครพนมพี่น้อง
ก็ขออวยใจอวยพรให้กับบรรดาองค์ตนญาติโยมของเฮาที่มาอุปถัมภ์คำชูพระพุทธวรในพระพุทธศาสนาของพวกเขา
ตะเวนกำลังสิตกดินโอ้ งามไปเลย ตอนนี้ด่าน
ขอสุดท้าย
เขายังบ่ทันเปิดเทื่อเนาะ
ขออวยพรที่ประการไปด้วยคืออายุวันนะสุขะพละหาพันมันยืนโมทนาสาธุ
นี่ ฝั่งอำเภอ
ให้ได้บุญหลายๆแม่เด้อให้หันทอนโมทนาสาธุ
เมืองนครพนมเนาะกับเมืองท่าแขก โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็แม่นภาพบรรยากาศการกะเกียมงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองเนาะอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งบรรยากาศก่อนเปิดงานเนาะโอเคโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะสำหรับมื้อหน้าบ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวอีกเทื่อหนึงเนาะหลังจากที่เพิ่นเปิดงานแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี
ว่าจังใดน้อนี่เอาทางไอ้เตียวน้อยเอาปอดใจปอดลงใส่บาทเด้อทางไอ้เตียวน้อยจดชื่อเสียงเฮียงนามให้เพิ่นเด้อเนาะเพื่อฮาโลโปกข้าวพ่อมีชื่อว่าจังใดน้อ